สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย วิปัตติภายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริ
ตอนนี้ขอเชิญนะครับศิลปินดาราในกลุ่มช่องวาอีนะครับ
ครับผม
standby รอได้เลยนะครับ
ใช่มาหมดเลยนะฮะ
ได้ไหมครับ เติมนะครับ ตอนนี้เราจะเติมด้วยศิลปิน X Grammy ของเรานะครับ
ใช่ครับชื่อนี้มากันนะฮะยังไงก็ยังเป็นครอบครัวอบอุ่นเหมือนกัน
เท่าที่เห็นครับ จริงๆเชิญพี่ตูนอธิดาแก้วบัวสายครับ
เหมือนเดิมเลยนะฮะ
แล้ว พี่เบิร์ดบอกพร้อมแล้วอันเริ่มจากก่อนเลยครับแล้วอันสุดท้ายปีครับอันนี้แหละครับเป็นไงบ้างสำหรับการเดินทาง อันยาวนานของแกรมมี่ปีที่สี่สิบสองนะ
เมื่อก่อนนะ คือแกรมมี่วันนี้ก็เดินทางมาถึงปีที่ สี่สิบสองแล้ว ยาวนานทีเดียว นะครับแต่เป็นเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างลำบาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้เนี่ย เราต้องผจญภัยกับเรื่อง disruption ไม่เพียงแต่การแข่งขันที่เราแข่งขันกันเราจะต้องสร้างผลงานให้ดี ครับ disruption นี่รุนแรงมากเศรษฐกิจก็เป็นอีกส่วน พวกเราไม่ได้อยู่สบายมาก แต่วันนี้งานนี้เป็นงานที่มีคนหน้าตาดีที่สุด ในในหมดทั้งงาน ยังยังยัง พวกเรายังสู้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่ารัฐบาลตอนนี้อาจจะฝากรัฐบาลนิดนึงว่า อุตสาหกรรมบันเทิงขนาดนี้อยู่ในในช่วงที่ลำบาก ทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะบริษัทผม นะฮะบริษัททุกบริษัทของอุตสาหกรรมบันเทิงนี่ลำบากมาก เพราะเนื่องจาก disruption และในขณะเดียวกันก็มี เรื่องต่างชาตินะฮะที่เข้ามา มีส่วนที่จะแย่งงานกัน นะครับผมผมไปเรียนเรียนให้รัฐบาลทราบ รัฐบาลที่ผ่านมา ว่าเราต้องช่วยเหลืออุตสาหกรรม บันเทิงไทย ซึ่งมันเป็นเรื่องการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย นะครับในหลายประเทศเนี่ยถือว่าอุตสาหกรรมบันเทิงเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ที่มีทรงพลังที่จะช่วย สร้างสรรค์ในเรื่องเศรษฐกิจให้ประเทศได้ อย่างที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งที่พวกเรารู้จักกันอยู่ ก็อย่างอย่างเคป๊อปประเทศเกาหลีเนี่ยเขาสำเร็จมากเลย ประเทศเรามีผู้คนที่เป็น talent ไม่ว่าจะเป็นคนแต่งเพลงคน คนเขียน บทภาพยนตร์ ละครอะไรต่ออะไร คนที่เป็นผู้กำกับและนักแสดงอย่างที่เห็นในวันนี้เป็นคนหน้าตาดีหมดเรามีทรัพยากรของประเทศนี้ ในอุตสาหกรรมนี้ค่อนค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ แต่เราไม่ได้รับการส่งเสริม คนของเรากำลังจะ ไปรับใช้ต่างชาติ เพราะเราเองเราเราเริ่มทำงานน้อยลง นะ เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาล จะเมตตาประชาชนจะเข้าใจ ผมต้องส่งเสริม อุตสาหกรรมนี้ นะครับมาตรการที่มีอยู่กระทรวงวัฒนธรรมจะต้องช่วยเหลือในเรื่องของ cash rebate การคืนเงินต้นทุนให้กับเราเหมือนอย่างที่กระทรวงท่องเที่ยวก็คืนเงินให้กับต่างชาติ นะครับต้องให้การแข่งขันและเป็นธรรมระหว่างต่างชาติกับคนไทย นะครับอันนี้ผมฝากไว้เราเพื่อจะช่วยพวกเรา บี โอ ไอ ก็เป็น ส่งเสริมการลงทุนเราก็เป็นการลงทุนที่มีประโยชน์ เราเป็นยานพาหนะที่จะนำพาซอฟต์พาวเวอร์สินค้าทุกอย่างการท่องเที่ยว อุตสาหกรรมทุกอุตสาหกรรมให้ออกไปประจักษ์ในต่างประเทศ นะครับ ก็เลยอยากจะฝาก ให้รัฐบาลฝากให้ประชาชนช่วยสนับสนุน เพราะไม่เช่นนั้นเราเราอยู่ไม่รอด ผมว่าปีนี้อาการหนักมากปีหน้าหนักกว่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากว่า ถ้าประชาชนก็ดีรัฐบาลก็ดีน่าจะต้องเพื่อน่าจะต้องเอื้อเฟื้อ ให้อุตสาหกรรมนี้สามารถทำได้มันเป็นศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับ
ในฐานะคนธุรกิจสื่อมันเหนื่อยมันท้อไหมครับ
อะไรนะครับ
มันเหนื่อยท้อไหมในฐานะคนทำธุรกิจสื่อ
ไม่ครับ
อะไรนะ
ถามว่าในฐานะที่ทำ
ทำธุรกิจสื่อค่ะมันเหนื่อยหรือท้อไหมเพราะว่ามันด้วยความการแข่งขันและมัน
ใช่ใช่มันคือหนึ่งเราต้องแข่งกับตัวเองอยู่แล้วที่จะทำผลงานให้ดี ให้เป็นที่ยอมรับให้เป็นที่นิยม เราต้องแข่งขันกันเองระหว่างแต่ละบริษัท และที่ที่สำคัญคือเศรษฐกิจก็ดีหรือ disruption ทางเทคโนโลยีเนี่ย ที่ดูตอนนี้ทีวีมีคนดูแต่ไม่มีโฆษณา เพราะว่าไป คนคือเทคโนโลยีมันเป็นเรื่องดีมันเป็นเรื่องสะดวก นะครับแต่ว่าเราต้องปรับตัวให้ทัน ผมก็พยายามปรับตัวอยู่ไม่ได้นิ่ง นิ่งอยู่เฉยๆไม่ได้รอ ให้ให้คนมาช่วยเราก็ช่วยตัวเองมาสี่สองปี เราผ่านพ้น วิกฤตการณ์ต่างๆในเรื่องของ disruption ไม่ว่าตั้งแต่เทคโนโลยีที่ดีเดือน จนทั้งปัจจุบันเราก็ เราก็ปรับตัวเอาตัวรอดให้ได้ นะครับ ก็เป็นเป็น อาชีพเป็นงานที่ อย่างที่ผมผมถามบอกว่า มันลำยากลำบากนี่ทำกันอยู่ แล้วมัน ผมมันชอบงานนี้อ่ะ ดีใจอ่ะงานนี้มีความฝักใฝ่ใฝ่ความ อย่างคุณธิดาก็ดีอย่างพี่เบิร์ดก็ดี ก็ก็ ดำรงตัวเองอยู่ใน อุตสาหกรรมนี้อยู่ในอาชีพนี้ มาสี่สิบกว่าปี โดยที่ว่าจะชนะ จะไปบันทึก กินเนสบุ๊กอยู่แล้ว
พี่พี่เบิร์ดนะครับพี่
แล้วพวกเราก็ชอบมันก็เลยต้องทำ
พี่เบิร์ดอยู่กับวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานเป็นยังไงบ้างครับพี่เบิร์ด
นะครับ
อะไรนะครับ
พี่เบิร์ดอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานกับการปรับตัวตอนนี้เป็นไงบ้างพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดปรับไปเรื่อยๆครับ
มัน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 ยากไหม
พี่ทำอะไรทำอะไรทำ มีอะไรทำทำมีอะไรร้องร้องมีอะไร ที่เล่นเล่น อย่างที่ที่ผมกล่าว
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดก็อยู่แกรมมี่มาสี่สองปีเหมือนกัน
November ใช่ครับ พี่ครึ่ง
เห็นการเติบโตของแกรมมี่เป็นไงบ้างครับพี่เบิร์ด
หนึ่งชีวิตของพี่กับหนึ่งชีวิตของแกรมมี่ เป็นชีวิตเดียว
เรตติ้งขึ้นเลย
โอเคค่ะ โอเคค่ะโอเคนะคะ ค่ะ
เชิญเชิญ
ค่ะค่ะค่ะ
ก็ เติบโตมาในต้องเรียกว่าเป็นที่เป็นโฮมนะเป็นบ้านของเราทุกคนนะคะและตลอดเวลาที่ ตัวคือเองนะคะก็ ตลอดชีวิตที่ผ่านมาสี่สิบปี วันที่เข้ามาเป็นแกรมมี่เนี่ย ก็ยังรักในอาชีพนี้
เฮ้ย
และทำด้วยความรัก
ตัวอายุเท่ากันนี่เหรอครับ
เป็นรุ่นแรก แล้วเราได้มาแล้วได้มาได้มารู้ว่าสิ่งที่ผ่านมามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เราได้อยู่ในบ้านหลังนี้ที่ผู้นำที่มีความ เขาเรียกเป็น ตัวจริงที่เป็นที่ว่า ไม่ว่าจะผ่านอะไรมาก็ตาม ผมก็ยังยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย แล้วเราทุกคนเห็นนี่มันเป็นมันมากกว่าคำว่าครอบครัวมันเป็นโฮมมันเดินมาบอกเลยว่า ทุกสิ่งอย่างชีวิตได้เกิดที่นี่เช่นเดียวกันในชีวิต ได้รับความเมตตาจากที่คนที่เหมือนเป็นเหมือนเป็นพ่อทั้งคู่เราฉะนั้นเนี่ย แกรมมี่นี่คือ ไม่ใช่แค่บริษัทที่ทำเพลง แต่ตัวจริง คนที่รักที่ทำต่อไปและสู้กับมันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเป็นคนที่เราภูมิใจแล้วก็สิบสองปีจะเป็นสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกห้าสิบเรายังจะเห็นแกรมมี่อยู่ตรงนี้ตลอด แน่นอนค่ะ forever forever Grammy แรงแรงแรงดิแรงแรงแรงค่ะ ดีเกิลดี
ก็เป็นบ้านของนิโคเหมือนกันนะคะถ้าไม่มีแกรมมี่ก็ไม่มีนิโคค่ะแล้วก็ขอขอบคุณ แล้วก็เสริมมากนะคะ แล้วทุกคนที่ แต่ความรักแล้วก็ แต่รอยยิ้มให้กับ เอ่อพี่นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นของบ้านของทิกเกอร์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เป็นวันวางแผนอัลบั้มสองด้วยค่ะ
โอ้โห
ทิกเกอร์ค่ะ
เย้ ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณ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 ค่ะ
ขอบคุณมาก